มากันแล้วคุณผู้ชมกับเจ้าโอโรจิหรือว่าพ่องูในเกม
将你的秘密交给我，
onmyojiarena สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยฮะสาวกชาวโอเมียทุกท่านเลยกับช่อง
我心与欲望。
Alive-A Channel เดี๋ยววันนี้จะมา preview เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับเจ้าโอโรจิที่เข้ามาในเกมนะครับว่าจะมีความน่าเล่นยังไงกันบ้าง
你也打算举行一个仪式吗？
ตัวละครตัวนี้จะเข้ามาในเกม onmyojiarena ในวันที่ ยี่สิบแปด เดือนตุลาคมปี สองพัน
能听到温暖的歌声吗？
ห้าร้อยหกสิบหกนี้หรือว่าสองพันยี่สิบสาม นี้เองนะฮะคุณผู้ชมก็รอซื้อกันได้เลยนะใครที่รอตัวละครตัวนี้มาหลายปีแล้วก็มาเป็นที่เรียบร้อยครับ skill ค่อนข้างที่จะโกงเกลียนมากๆเลยมีทั้งการแปลงร่างเป็นเจ้ายามาโตโนะโอโรจิหรือว่าจะโจมตีมิโกโอโรจิได้แบบ True Damage โดยที่มิโกโอโรจิจะไม่ทำอะไรเขาเลย
人类真是一种有趣的生物。保存永恒的 另一种方式，你可知晓？
โอ้น่ากลัวจริงๆสำหรับตัวนี้แน่นอนครับมีผลกระทบกับการลง rank แน่ๆและใน rank เริ่มต้นนะครับที่ไม่มีการแบนเนี่ยผมบอกได้เลยว่าบันเทิง บันเทิงแน่นอนครับถ้าเกิดว่าใครที่ชอบเล่น mage นะตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครสาย mage ไปดูกันที่การโจมตีปกติของเขาครับเนี่ยจะเป็นการโจมตีแบบ long range ตัวละครจะเป็นประเภท mage passive ของเขาครับเมื่อโจมตีโอโรจิโอโรจิจะไม่โจมตีเขาอ่าแล้วก็มี skill ให้กดทำ True Damage ใส่มิโกโรจิเลยหลังจากนั้นก็จะได้ buff มาส่วน skill ที่หนึ่งนะครับชาร์จลำแสงยิงไปนะฮะโอ้โหเล็งได้ด้วยแต่ว่าตัวเองจะขึ้นที่ช้าลง skill ที่สองก็จะเป็นการโยน skill เข้าไปหากโดนศัตรูครับจะทำให้ศัตรูนั้นติดโดนล็อกแล้วก็ดูด เอช พี กลับคืนมาหลังจากนั้น skill ที่สามเป็นการวาง portal ลูกบอลหรือว่าไข่ของโอโรจินั่นเองครับวางเข้าไปถ้าเกิดว่าศัตรูอยู่ใกล้ก็จะระเบิดมีงูออกมาฉกเจาะเจาะเจาะอย่างเงี้ยแล้วก็ ultimate ครับ
神之怒的滋味。
warp ไปแปลงร่างเป็นนี่เลยยามาโตโนะโอโรจิครับตัวนี้จะหลบพุ่มไม่ได้จะทำการโจมตีศัตรูที่อยู่ใกล้ๆเรื่อยๆนะครับแล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลง
我的一部分吧。
skill ทั้งหมดเลยโดยที่ skill หนึ่งครับจะเป็นการฉกเออฉกไปแหน่ฉกไปด้วยงูสามตัวข้างหน้าฮะ skill ที่สองจะเป็นการดูดลูกบอลนะครับพลังของเขาเนี่ยทำให้ศัตรูโดนดูดเข้ามาอยู่ในใกล้รัศมีนะ skill ที่สามครับเป็นการ dash นะฮะงูพุ่งได้ฮะอืมไม่ใช่ผีพุ่งใต้แต่เป็นงูพุ่งได้นะฮะแน่เลยหลบพุ่มไม่ได้นะครับ
在无光的狭间之处，
ตัวใหญ่ขนาดนี้แบบเอกอยู่ได้ยี่สิบวินาทีเลยนะ
那是你难以想象的漫长等待。
ก็ค่อนข้างเกรียนนะเดี๋ยวต้องมารอดูครับว่าเล่นจริงๆเนี่ยจะ
人类的生命如同樱花一样脆弱。
โหดมากน้อยแค่ไหนดูจาก skill แล้วก็น่าจะเป็นตัว mage ที่ control size control area ได้ค่อนข้างดีนะแต่ไม่ใช่
再让我好好消遣一番。
mage burst นะครับ อ่าเพราะงั้นวิธีการเล่นของเขาก็จะเป็นการที่
那神模样而自相残杀的人类，
ไปกับเป็น team up ซะเป็นส่วนใหญ่แล้วก็เป็นการ control เวลามีวง
真的取悦了我呢。
fight ใหญ่ครับค่อนข้างที่จะได้เปรียบต้องรอดูจริงๆเลยว่าจะออกมา
啊，感受到阴界的清风了吗？
หัวหรือก้อยยังไงขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมรับฟังกันมากๆนะครับถ้าเกิดว่าชอบใจอย่าลืม
如今正是最混乱也最有趣的时代，
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยวันนี้ Alive ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้ว
我等来了我的舞台。
บ๊ายบายสวัสดีครับ